การเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของ Kawasaki ในงาน Motor Expo 2017 ในปีนี้ก็คือการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ทั้งหมด 7 รุ่น 11 แบบ นี่คือมอเตอร์ไซค์รุ่นที่หลายคนนั้นคาดไม่ถึงครับ มันคือ W175 Sport Classic ไฟหน้าทรงกลมที่มี 2 แบบให้เลือกก็คือ W175 Standard เปิดราคาอยู่ที่ 83,000 บาท และ W175 SE เปิดราคาแนะนำอยู่ที่ 86,000 บาท ก็ปรากฏว่าเจ้า W175 SE คันนี้นะครับมีการจับจองสูงสุดอันดับหนึ่งในบูธของ Kawasaki ปีนี้ก็ว่าได้ ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมา แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทยที่มีชื่อว่า Starion ได้มีการเปิดตัวสปอร์ตคลาสสิกรุ่น Centaur 150 และ Centaur 150 Cafe ซึ่งได้สร้างความฮือฮาตลอดช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ยอดขายของมันนั้นนะครับทำตัวเลขได้อย่างมากมาย จนกระทั่ง GPX ได้ทำออกมาแข่งขันด้วยในรุ่นของ Regent 200 และ Gentleman ในภายหลัง ขณะเดียวกันนั้น Ryuga ของจีนนะครับก็มาตั้งปักหลักฐานที่เมืองไทย มีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกเช่นกัน แต่ว่านะครับการแข่งขันนั้นยังไม่จบลง วันนี้ Kawasaki ได้เปิดตัว W175 เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนไทย นอกจากรูปโฉมดีไซน์ที่มีความเป็นสปอร์ตคลาสสิกไฟหน้าทรงกลมเต็มตัวแล้ว เครื่องยนต์ขนาด 177 cc Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ของมิคุนิรุ่น VM24 มี 5 เกียร์นะครับจุดระเบิดด้วย DC CDI ให้พลังแรงม้าสูงสุด 13 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และบิดทำได้ 13.2 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที นี่คือรุ่น SE นะครับเบาะนั่งสีน้ำตาล แล้วก็มีตัวเลข 175 อยู่ที่ฝาครอบด้านข้างครับ เอกลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกจาก Kawasaki ก็คือเรื่องของท่อไอเสียนะครับที่เหมือนกันกับรุ่นของ s t e l l a 250 หรือว่า W 250 นั่นเองครับถังน้ำมันจุ 13.5 ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 126 กิโลกรัมนะครับแล้วก็มีท้องรถที่สูงถึง 165 มิลลิเมตรเบาะนั่งนะครับไม่สูงเกินไปโช้คอัพหน้าแบบตะเกียบคู่ telescopic มียางสปริงครอบแกนโช้คอัพไว้อย่างสวยงามครับโช้คอัพหลังคู่ coil spring ปรับสปริง preload ได้นะครับรุ่นนี้มีดิสเบรกหน้า ขนาดจานเบรกอยู่ที่ 220 มิลลิเมตรดรัมเบรกหลังครับยางหน้าขนาด 80/100 ขอบ 17 นิ้ว ยางหลัง 100/90 ขอบ 17 นิ้วเช่นกัน นี่คือความดิบนะครับของสปอร์ตคลาสสิกไฟหน้าทรงกลมที่ Kawasaki ได้มีการนำเสนอและเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo 2017 ที่ผ่านมา โดยวางราคารุ่น Standard อยู่ที่ 83,000 บาท และรุ่น SE อยู่ที่ 86,000 บาทครับ ยอดจับจองในงานครั้งนี้ถล่มทลายเกินความคาดหมายทำตัวเลขการจองสูงสุดอันดับหนึ่งของ Kawasaki แซงหน้า Ninja 400 ไปได้อย่างสวยงามครับ มาปิดท้ายกันที่รถแต่งของ W175 จากสำนักซุสที่ตกแต่งได้อย่างยอดเยี่ยมและสวยงาม มีผลงานมาแล้วหลายยี่ห้อครับ ทั้ง Starion GPX และคันนี้ของ Kawasaki ก็ทำมาได้อย่างงดงามเช่นกัน เรื่องราวของ W175 จะเป็นอย่างไร มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในอนาคตครับ